คำพูดยังไงที่ทำให้เขาชอบคุณผ่านข้อความ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความใส่ดำ คำพูดพวกนี้นะครับให้คุณพิมพ์เป็นข้อความไปนะครับ เวลาชมเวลาที่จะคุยกับเขานะครับ เขาจะรู้สึกดีกับคุณครับ การที่ทำให้ใครนะครับรู้สึกดีกับเรา คุณจะต้องทำให้เขานะครับรู้สึกดีกับตัวของเขาเองครับ เมื่อเขาดีกับตัวของเขาเอง เวลาเขาคุยกับเราเนี่ยนะครับเขาก็จะรู้สึกดีกับเราครับ ข้อแรกนะครับคือ you are great listener I love it นะครับ you are great listener I love it โอ้คุณเป็นผู้ฟังที่ดีมากเลยฉันชอบมากเลยนะครับ เป็นคำชมนะครับ ข้อที่สองนะครับ I can't seem to get over your cute smile นะครับ คือฉันเนี่ยไม่สามารถที่จะก้าวข้ามรอยยิ้มของคุณได้เลย รอยยิ้มคุณเนี่ยมันน่ารักมาก ฉันคิดถึงรอยยิ้มคุณตลอดเวลา แบบนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่สามครับ your fashion sense is out of this world คุณรู้ไหมว่าคุณมีเซนส์ของการแต่งตัวเนี่ยที่แบบว่าหลุดยอดเยี่ยมมากเลย แบบว่าสุดยอดในโลกนี้เลยคำพูดต่อมานะครับ I admire your confidence it inspire me โอ้ฉันชื่นชมในความมั่นใจในตัวเองของคุณมากเลยเนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ฉันเลย การที่เราชมเขาบ่อยๆชมเขาบ่อยๆแบบนี้นะครับ เขาจะรู้สึกตัวพองโตนะครับ เขาจะรู้สึกว่าเออคบกับคุณแล้วว่าเขารู้สึกดี ดังนั้นคุยกับใครให้ชมเขาบ่อยๆครับ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูได้นะครับ ปรึกษาเบื้องต้นได้ฟรี แตะลิงก์นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สวัสดีครับ